เข้ามาสู่ใน part ของพืชนะจ๊ะ ข้อ ยี่สิบเก้า Oh my god don't you know I'm a savage มากเลยนะคะ ข้อนี้ก็คืออืมออกทุกปีเลยอะแนวเนี้ย ก็คือให้บุคคลนิรนาม A B C มานะคะ อักษรย่อกอไก่นู่นนี่นั่นต่างๆเนาะ ก็คือไม่ได้ถามอะไรซับซ้อนเลยนะ แล้วไม่อยากจะบอกว่าข้อนี้ดึงเอาประโยคที่อยู่ในหนังสืออะมาออกเลยจ้านะคะ หาว่าฉันออกนอกหลักสูตรใช่ไหมก็ก๊อปเนื้อหาในหนังสือมาออกเลยสิคะ รออะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มีข้อยืนยันนะ มีข้อมูลยืนยันนะ อย่างข้อแรกเนี่ย คือเขาก็จะให้มาหนังสือเล่มนี้นะ คือครูฝ้ายดูโจทย์แต่ละข้อแล้วครูฝ้ายก็จะ recheck กับในหนังสือด้วยว่า พูดอย่างนี้ไหม พูดจริงค่ะ เปิดหนังสือมาออกเลยข้อนี้นะ ข้อนี้ก็คือถ้าจำภาพนี้ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ search ในเน็ตก็มีเหมือนกันนะ รูปเปรียบเทียบพวก eudicot monocot อะไรเงี้ย หรือจะ cap รูปนี้ไว้ก็ได้นะคะ ภาพนี้คืออย่างน้อยอะถ้าจำได้จะทำข้อสอบแนวเนี้ยได้หมด เพราะว่ามันก็จะออกแบบนี้ทุกปี ซ้ำๆเดิมๆนะคะ อ่ะ เขาถามว่าตัวอย่างพืชในสไลด์หนึ่ง สอง และสามเนี่ยน่าจะเป็นโครงสร้างของพืชใดตามลำดับนะคะ น่าจะเป็นโครงสร้างของพืชใดตามลำดับเนาะ มันก็เหมือนเดิมอะให้พวกข้าวโพดถั่วเขียวนะคะ แล้วก็รากลำต้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวแทนของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ต่างๆมาเนาะ อ่ะ เรามาดูวิธีการวิเคราะห์กัน สไลด์ที่หนึ่งเนี่ย ถ้าหนูเห็นแค่คำว่าใจกลางมีพิษเนี่ย หนูตอบได้เลยนะ รู้ปะลูก ใจกลางมีพิษ เพราะอะไรรู้ไหม มันจะต้องเป็นลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่เท่านั้นที่ตรงใจกลางมันเป็นพิษ เพราะว่าถ้าเป็นรากของพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย ตรงกลางมันก็จะเป็นแฉกของไซเลมอย่างเงี้ย นึกออกไหม ดูรูป นี่ ใจกลางเนี่ยเป็นพิษ ก็คือส่วนเนี้ย เห็นไหม ของลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ ถ้าโมโนคอตไม่มีพิษ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันไม่มีขอบเขต มันแบ่งขอบเขตไม่ได้ เพราะว่าปกติถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย มันจะมี vascular bundle เนี่ยเรียงตัวเป็นวงใช่ไหม เชื่อมกันเป็นวงอย่างเงี้ย แต่ถ้าโมโนคอตเนี่ย vascular bundle หรือมัดท่อลำเลียงมันกระจัดกระจาย มันแบ่งพื้นที่เป็น cortex เป็น pith เป็นอะไรเงี้ยไม่ได้ มันก็เลยถือว่าไม่มีพิษนะคะ พี ไอ ที เอช ส่วนถ้าเรามาดูรากเนี่ย เราจะเห็นว่าส่วนของตรงกลางนะคะ ตรงกลางของยูไดคอตเนี่ยก็จะเป็นพวกไซเลมต่างๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นตรงกลางของโมโนคอตเนี่ย อ่า มันก็จะเป็นเซลล์นู่นนี่นั่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะชัดเจนมาก เขาบอกว่าตรงใจกลางเป็นพิษเนี่ย ก็คือลำต้นคู่แน่นอน ง่ายมาก ได้คำตอบเลยไหมเนี่ย ดูสิ หาอันแรกที่เป็นลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่ ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง เฮ้ย ได้เลยว่ะ ตอบขอไข่ จริงปะเนี่ย แค่นี้เองนะ เนื้อเยื่อส่วนใหญ่เป็นไซเลมทุติยภูมิ โอ้ ชัดมาก การที่มีไซเลมทุติยภูมิ ก็คือลักษณะของไซเลมทุติยภูมิเนี่ย มันจะเจริญมาจาก vascular bundle เนาะ ซึ่งมันจะต้องเป็นส่วนใหญ่แล้วจะต้องเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะ เอ้ย พูดผิดพูดผิด vascular cambium sorry vascular cambium นะคะ ส่วนของ cambium มีอยู่สองอย่างเนาะหนึ่งก็คือ vascular cambium จะแบ่งเซลล์ได้ไซเลมทุติยภูมิกับโฟเอมทุติยภูมิทำให้พืชมีการที่แบบเกิด secondary growth คืออ้วนออกทางด้านข้าง ซึ่งมักจะพบในพืชใบเลี้ยงคู่ส่วนใหญ่อยู่แล้ว พบการเชื่อมของ vascular cambium เรียงตัวเป็นวง คำพูดนี้อยู่ในหนังสือ หน้า ถ้าครูจำไม่ผิดนะ เจ็ดสิบสอง หน้าเจ็ดสิบสองบรรทัดที่ บรรทัดที่หก vascular cambium จะเชื่อมเรียงตัวเป็นวง และแบ่งเซลล์เป็นไซเลมทุติยภูมิ คำว่า vascular cambium เรียงตัวเชื่อมเชื่อมเรียงตัวเชื่อมของ vascular cambium เรียงตัวเป็นวงคำพูดในหนังสือยกมาเลย เพราะฉะนั้นเวลา ทันไหมวะเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาแบบว่าทวนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ ทวนจากในหนังสือสสวทเป็นตัวตบท้ายก็ได้นะ เพราะว่าเขายกคำพูดตรงนี้มาออกในหลาย ๆ ข้อมาก ๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องต้องเป็นลำต้นของมะม่วงแล้วแหละ พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ที่แบบเป็นไม้ยืนต้นหน่อย เพราะว่าต้องมีระยะเวลาให้เขาได้เกิดเป็นไซเลมทุติยภูมิ แสดงว่าน่าจะต้องมีอายุประมาณหนึ่ง เพราะว่าถ้าอายุยังน้อยจะยังไม่พบนะคะ ถ้าพวกที่เป็นไซเลมทุติยภูมิ โฟเอมทุติยภูมิเนี่ยจะเริ่มเจอตอนที่พืชอายุเยอะขึ้นเนาะ vascular bundle กระจายอ่ะแค่นี้ก็ตอบได้เหมือนกัน vascular bundle กระจายไปทั่วเนี่ยมันคือลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวภาพนี้ค่ะ เนี่ย เห็นไหมกระจายไปทั่วไม่ได้มีระบบระเบียบเป็นวงแบบของ ยูไดคอตที่เรียงเป็นวงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวถูกไหมลำต้นข้าวโพดถูกต้องนะคะ ชั้นคอร์เทกกว้างมากตอบได้เลย ชั้นคอร์เทกกว้างมากเนี่ยชั้นคอร์เทกกว้างมากนะคะไซเลมเรียงตัวเป็นแฉกโฟเอมอยู่ระหว่างแฉกโอ้โหรากพืชใบเลี้ยงคู่เท่านั้นค่ะ ที่จะเป็นลักษณะของชั้นคอร์เทกกว้างขนาดนี้ เพราะว่าถ้าจะพูดว่าคอร์เทกแคบ อ่าถ้าจะบอกว่าคอร์เทกแคบ จะต้องบอกว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ถ้าจะบอกว่าคอร์เทกแคบ stele กว้างอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นรากพืชใบเลี้ยงคู่ต้องเป็นคอร์เทกกว้าง stele แคบ แต่ถ้าเป็นรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว stele กว้างคอร์เทกแคบนะคะอ่าโอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องตอบข้อขอไข่ นะคะ
เด็กๆคนไหนสนใจคอร์สชีวะที่รวบรัดตรงจุดนะคะ เก็งทุกจุดออกเน้นทุกจุดจำปูพื้น จากไม่มีพื้นฐานสามารถที่จะเก่งชีวะได้เลยนะคะ คอร์สครูฝ้ายมีทั้งทำเกรด คอร์สสอบเข้ามีรีวิวจากรุ่นพี่ทั่วประเทศ สอนมาเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ ประสบการณ์สอนเนี่ยไม่ต้องห่วงแน่นอนไปทดลองเรียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สเต็ปฟอร์เวิร์ด ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช